ไม่อยากได้
นางเหล่านี้แท้จริงแล้วช่างน่าสังเวชเหลือเกิน บิดาของเราสร้างปราสาทสามฤดู มอบหญิงงามมาขับกล่อมดนตรี เราเคยเข้าใจว่าอยู่ในท่ามกลางความสุข แต่ตอนนี้เรายสะกลับเบื่อหน่ายการใช้ชีวิตแบบนี้ซะแล้ว เราเกิดมาเพียงเพื่อสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเหรอ มีเพียงสิ่งเหล่านี้เหรอที่ทำให้เรามีความสุข และทำไมเราจึงรู้สึกเบื่อหน่าย รำคาญใจ ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ
ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาทางนี้สิ เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ทานคือการอบรมจิตให้รู้จักการให้ ให้รู้จักการสละ ศีลคือการอบรมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวง สวรรค์คือผลของจิตที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรม โทษของกามารมณ์คือจิตที่ยังรุ่มร้อนแสวงหาเพราะการยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้า อานิสงส์ในการออกบวชคือ ทุกนี้จะดับไป ทุกอื่นจะไม่เกิดขึ้น
จากนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่ พอจบพระธรรมเทศนา ยสกุลบุตรก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน
เอ๊ะ นี่มันรองเท้าของยสะลูกเรานี่นะ พวกเจ้ารอตรงนี้ก่อนนะเราจะไปตามเอง
เศรษฐีมาแล้ว ถ้าเห็นบุตรชายตอนนี้ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม
ท่านนั่งอยู่ที่เนี่ย เห็นชายหนุ่มชื่อยสะผู้เป็นลูกของข้าพเจ้าบ้างหรือเปล่า
ท่านจงนั่งลง และฟังเราแสดงธรรมก่อนเถิด แล้วท่านจะได้พบบุตรของท่านเอง
จากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมที่ได้แสดงกับยสะซ้ำอีกครั้ง
โอ้ พระพุทธองค์ทำให้ข้าพระองค์มีดวงตาเห็นธรรม ข้าพระองค์ขอแสดงตนเป็นอุบาสก และขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต ยสะ รีบกลับบ้านเถอะ แม่ของลูกเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ไม่หยุดหย่อนเพราะเป็นห่วงเจ้า ไปกันเถอะลูก
ยสะได้ฟังธรรมเป็นครั้งที่สอง บัดนี้ยสะได้รู้แจ้งธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ผู้ที่จะกลับไปครองเรือนอีก
ยสะ เจ้าได้สิ่งที่สุดประเสริฐแล้ว เช้าวันนี้ ข้าพระองค์ขออาราธนาพระพุทธองค์ ไปรับอาหารบิณฑบาตที่บ้านข้าพระองค์ด้วยเถิด
พอท่านเศรษฐีกลับไปแล้ว ยสะก็ขอบรรพชาเป็นภิกษุ มารดาและภรรยาของพระยสะ ได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นโสดาบัน และแสดงตนเป็นอุบาสิกา ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่ง นับเป็นอุบาสิกาคู่แรกในพระพุทธศาสนา วิมละ สุภาหุ ปุณชิ ขวัมปติ พวกท่านล้วนเป็นสหายสนิท เมื่อครั้งที่อาตมาเป็นฆราวาส ตอนนี้อาตมาได้ครองเพศบรรพชิตแล้ว ไม่อาจยุ่งเกี่ยวเรื่องทางโลกได้อีก พวกท่านพากันมาที่นี่ทำไมเหรอ
พวกเราทราบข่าวว่าท่านออกบวช และเชื่อว่าการกระทำของท่านต้องมีเหตุผลที่ดีอย่างแน่นอน จึงได้พากันมาหา
เมื่อเป็นเช่นนั้น อาตมาจะพาไปพบกับพระบรมศาสดา ผู้ชี้นำหนทางสว่างให้แก่อาตมา และจะขอให้พระพุทธองค์ประทานธรรมเทศนาแก่พวกท่านบ้าง ตามอาตมามาเถอะ
ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่ท่านรู้จักอกุศลและรากเหง้าของอกุศล กุศลและรากเหง้าของกุศล รู้จักชราและมรณะ เหตุเกิดแห่งชราและมรณะ ความดับของชราและมรณะ ทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะ รู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ
พวกท่านทั้ง50คน ล้วนแต่เป็นสหายชาวชนบท ถ้าพวกท่านทุกข์ร้อนอะไร เราจะช่วยเหลือตามสมควรแก่เพศบรรพชิตของเรา
พวกเราทั้ง50คน ทราบข่าวว่าท่านออกบวชจึงเกิดความเลื่อมใส อยากจะขอออกบวชตามบ้าง
ดีแล้ว อาตมาจะพาไปพบพระบรมศาสดา พวกท่านจงทูลขอบรรพชาเองเถิด
ท่านทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้สดับว่า ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น เมื่อสดับแล้วย่อมทราบชัดด้วยปัญญา เมื่อทราบชัดด้วยปัญญาแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ว่าเธอได้เสวยเวทนา อย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดีเมื่อรู้เวทนาที่เกิด เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของเวทนาเหล่านั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เป็นนิจ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมปล่อยวาง ย่อมพิจารณาเห็นความสละคืน คือไม่ยึดมั่น ถือมั่นในเวทนา ย่อมพิจารณาเห็นความดับ ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอได้บรรลุธรรมอันประเสริฐแล้ว จงเที่ยวจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ เผยแผ่พระธรรม ประกาศพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์แก่มหาชน แต่อย่าไปทางเดียวกันสองรูป แม้เราเอง ก็จะเดินทางไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อเผยแผ่พระธรรมเช่นกัน